ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆ ทีเด็ดแม่นๆ แบบโคตรเซียนเรียกพ่อ อาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ
สวีดัสสวัสดีวันนี้มาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เฮียช้างจะพาไปพบคู่ระหว่างสเปอร์ พบเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในศึกคาราบาวคัพอังกฤษเวลาตีสองสี่สิบห้านาที เจ้าบ้านสเปอร์ ที่กุนซือคนใหม่อย่างอันโตนิโอคอนเต้ต้องการสร้างผลงานเรียกศรัทธา แต้มในพรีเมียร์ลีกอยู่อันดับเจ็ด ก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นพื้นที่ยุโรป แต่ก็น่าจะลำบากอยู่ ต้องเน้นในเกมนี้เอาไว้ก่อน มองแล้ว สเปอร์น่าจะเอาตัวรอดเบียดเข้ารอบต่อไปได้ในเวลา เก้าสิบ นาที เฮียช้างหล่อมากฟันธง สเปอร์เบียดชนะ หนึ่งศูนย์
ก่อนจากกันวันนี้เฮียช้างหล่อมากฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ แล้วกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ